สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นภาพ แล้วนะคะว่า ลายที่เราจะถักในวันนี้เนี่ยก็เป็นรูปหัวใจ แบบทึบหน่อยนะคะเนี่ยก็จะเป็นอันนี้หัวใจคว่ำอันนี้ก็ หัวใจหงาย แบบนี้สลับกันไปจนเต็มผืนนะคะซึ่งลายนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะทำเป็นผ้าห่มก็ได้นะคะ เป็นเสื้อเป็นกระโปรงเป็นผ้าปูโต๊ะเป็นม่านหน้าต่างสำหรับครูต่ายเนี่ยก็จะถักออกมาเป็นเสื้อนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะแนะนำแพทเทิร์นเนี่ยครูต่ายก็จะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ครูต่ายใช้เส้นด้ายเบอร์ 20 นะคะเบอร์ 20 เนี่ยใช้2เส้นควบนะคะ เพื่อนๆใช้ด้ายยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีอันนี้ครูต่ายซื้อไว้นานแล้วเนี่ย ขนาดมันก็จะประมาณ เท่านี้ แต่ว่าครูต่ายใช้2เส้นควบเพื่อที่จะให้มันเสร็จเร็วนะคะเพื่อนๆก็ ใช้เส้นหนึ่งหรือ2เส้นก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วครูต่ายก็จะใช้เข็มเบอร์ 6/0 เพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นนะคะหรือ 3.5 มิลลิเมตร อันนี้ก็เอาไม้บรรทัดวางเพื่อที่เพื่อนๆก็จะได้เทียบได้ว่าหัวใจ ที่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่า คืออันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่าชิ้นงานที่ได้เนี่ยมันก็จะมีความหนา แล้วก็ หนักๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่หนักมากนะคะเวลาครูต่ายสวมเป็นเสื้อแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกหนักอะไรมันก็จะทิ้งตัวแต่ว่าครูต่ายอยากให้มันเสร็จเร็วแล้วก็มี texture ของงานถักที่ชัดเจนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการ งานถักที่มันละเอียดก็ใช้เส้นเดียวก็พอนะคะครูต่ายก็จะเอาลายนี้มาทำเป็นเสื้อนะคะโดยเสื้อก็เหมือนเดิมนะคะแบบง่ายๆก็คือว่าเริ่มต้นจาก สี่เหลี่ยม2ชิ้นแบบนี้นะคะเนี่ยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง พอได้ความกว้าง ของอกบวก3หรือ4นิ้วแล้วแต่เผื่อหลวมแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะเราก็จะถักบ่าขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ค่อยมาเสริมแขนทีหลังนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเราก็จะมาเย็บบ่า ก็จะเย็บตรงนี้ เย็บเสร็จ มันก็พอเย็บติดกันปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะเว้นวงแขนเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น arm hole อันนี้เป็น neckline แล้วเราก็มาเย็บด้านข้าง ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นคร่าวๆแบบนี้ ทีนี้ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำเนี่ยก็คือว่า 1เนี่ยก็จะต้องวัดขนาดหน้าอกจริงของเรานะคะ แล้วก็เผื่อหลวม 3 หรือ 4 นิ้วหรือมากน้อยกว่านี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ของครูต่ายเนี่ยรวมแล้วเผื่อหลวมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยครูต่ายก็ชอบหลวมนิดนึงก็เป็น 40 นิ้วนะคะ เราก็จะทำเป็น 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่จำนวนโซ่เนี่ยจะต้องหาร 16 ได้ลงตัวนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 5 โซ่ ซึ่งเส้นด้ายและเข็มของครูต่ายเนี่ยก็คือของครูต่ายก็คือ 80 บวกอีก 5 โซ่ก็เป็น 85 นะคะ ของครูต่ายก็ขึ้นต้น 85 โซ่ ทีนี้พอเราขึ้นต้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีสัญลักษณ์ที่จะต้องอธิบายนะคะเนี่ย เพราะว่า pattern มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แถวที่1เนี่ย มันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้ บล็อกแบบนี้ จำนวนในนี้ก็คือบอกจำนวน double crochet อันนี้ก็ 9 double crochet อันนี้ก็เป็น eyelet ก็คือเป็นตาเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็น 15 double crochet ก็จะแถวแรกก็จะเริ่มต้นด้วย begin with 9 double crochet eyelet the middle part ก็จะเป็น 15 double crochet 15 double crochet 15 double crochet 15 eyelet 15 eyelet 15 eyelet แล้วก็ end with 9 double crochet แต่ละแถวก็จะเป็น block eyelet block eyelet begin and end middle part เนี่ยก็จะซ้ำกันสลับกันไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็สัญลักษณ์ที่ครูต่ายจะต้องอธิบายนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเป็นบล็อกแบบนี้เนี่ยก็หมายถึง number of DC number of double crochet ก็คือจำนวน double crochet ในแต่ละบล็อก ส่วนsymbol แบบนี้ก็จะเป็น eyelet eyelet ก็คือ double crochet Chain double crochet ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือ eyelet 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 เนี่ย อันนี้ eyelet แบบนี้นะคะ ก็จะได้ทำความเข้าใจกันได้ง่ายนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มต้น ก่อนที่เราจะเริ่มต้นแถวหนึ่งเนี่ย เราต้องมาเริ่มต้นด้วยโซ่ก่อนนะคะ แต่ก็จะใช้ได้2เส้นควบอันนี้ก็จะต้องนำออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพื้นแบ็กกราวด์มันสีเดียวกัน มันก็จะดูยาก แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะ begin ขึ้นต้นโซ่ 85 นะคะ ก็คือจำนวนโซ่หารด้วย 16 ได้ลงตัวแล้วก็เพิ่มไปอีก 5 โซ่ slip knot นะคะ slip knot เสร็จแล้วก็ถักโซ่ที่หารด้วย 16 ลงตัวของครูต่ายก็จะเป็น 80 นะคะ ซึ่ง 80 เนี่ย 80 หาร 16 ครูต่ายก็จะได้5ช่วงลายหรือ 5 ดวงใจนะคะ ส่วนบวกอีก 5 เนี่ย ก็จะเป็นโซ่ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ ดังนั้นครูต่ายก็จะต้องเริ่มต้นด้วย 85 โซ่นะคะ ของเพื่อนๆก็ตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการนะคะเมื่อเราถักได้โซ่ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มถัก double crochet ตัวแรกโดยการจิ้มไปที่โซ่ตัวที่ 4 ย้อนกลับมาจากหัวเข็มนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มแถวแรกด้วยการถักบล็อกแรกก็คือ double crochet 9 แล้วก็เว้นช่อง แล้วก็ double crochet 15แล้วก็เว้นช่อง double crochet 15แล้วก็เว้นช่องไปตลอดเลยแล้วก็มาจบอีกทีก็เป็น double crochet 9นะคะ ไว้ตรงนี้เผื่อเพื่อนๆจะเห็น อันนี้เราก็ถักครบแล้วนะคะเราก็นับมานะคะ1 2 3 4 1 2 3 4แล้วเราก็ถัก double crochet ย้อน กลับมา แบบนี้เราถือว่าเราได้ double crochet 2แล้วนะคะโซ่นี่ก็แทน1และอันนี้ก็เป็นตัวที่2บล็อกแรกเราต้องการ9นะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาเช็คดูนะคะ 1 2 ตอนนี้9แล้วต่อไปเราก็ทำ eyelet นะคะทำ eyelet ที่สัญลักษณ์ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะโดยการถัก โซ่1ค่ะแล้วก็ เว้น1 eyelet ข้าม1นะคะแล้วก็ต่อไปเป็น15 เอามาเช็คดูนะคะ 15 double crochet บล็อกนี้นะคะ 15 double crochet แล้วก็ eyelet one chain skip one บล็อกต่อไปก็ 15 double crochet อันนี้ก็ eyelet ต่อไปก็ 15 double crochet นี้ก็บล็อกที่2นะคะ เราก็มาเช็คดูว่าได้ 15 ไหมนะคะ นี่ก็ 9 double crochet eyelet 15 double crochet eyelet แล้วก็ 15 double crochet then eyelet เราก็จะถัก 15 eyelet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  9 double crochet ก็ตามแพทเทิร์นนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย 9 ตรงกลางเป็น 15 สลับกับ eyelet แล้วก็จบด้วย 9 นะคะ ตอนนี้เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นต้นด้วย 9 แล้วก็ eyelet 15 double crochet eyelet 15 eyelet 15 eyelet 15 eyelet แล้วก็จบด้วย 9 double crochet ก็เป็นอันว่าจบแถวนี้นะคะ พอขึ้นแถวถัดไป แถวถัดไป แถวถัดไปนะคะ แถวที่2 begin with 7 double crochet eyelet the middle part เป็น 3 double crochet eyelet 11 alternately จะสลับกันนะคะ 3 eyelet 11 eyelet แล้วก็ 3 eyelet 11 3 eyelet 11 eyelet 3 eyelet 11 eyelet แต่ตอนจบ end with 7 same as begin pattern ของแถว 2 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นพอจบแถว 1 แล้วเราก็โซ่ 3 แล้วเราก็ turn ก็คือพลิกกลับ แล้วเราก็จะมาถัก double crochet อีก 6 นะคะ อันนี้เป็นของหลักนี้ ดังนั้นเราก็จะถักตรงนี้ อีก 6 รวมเป็น 7 แล้วถึงจะ eyelet เราก็จะถักไป แต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราเนี่ยขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 เนี่ยช่องตรงนี้ มันจะกว้าง ครูต่ายก็เลยจะขึ้นต้นแถวด้วยโซ่ 2 แทนนะคะ เราก็กลับมาเริ่มใหม่ พอเราเสร็จแถวหนึ่งแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นโซ่ 2 แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ถัก 6 double crochet for the first block อันนี้มีเจ้าของแล้วก็คือโซ่ 2 เราก็ต้องมาถักในช่องถัดไป Count as 2 double crochet อันนี้ก็2หลักแล้วนะคะก็ได้7หลักแล้วนะคะ รวมโซ่2ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ด้วย We need 7 stitch in the first block, then eyelet eyelet เราก็ถักโซ่1 แล้วก็ข้าม1 หลักถัดไปก็จะเป็น 3 double crochet นะคะ Skip this first double crochet of the second block is 3 stitch หลักถัดไปก็ในช่อง eyelet ของแถวที่แล้ว บล็อกนี้เราต้องการ 3 double crochet นะคะ 3 นี่นะคะ 7 eyelet 3 eyelet chain 1 skip 1 then 11 stitches for the middle part อันนี้เราก็จะถัก 11 double crochet eyelet แล้วก็ 11 กับ 3 11 กับ 3 สลับกันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เจอที่ต่อได้เดี๋ยวครูต่ายขอจัดการ ทวน pattern แถว 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย 7 และจบด้วย 7 นะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น 3 กับ 11 สลับกันนะคะ อันนี้ก็ 3 eyelet 11 eyelet 3 eyelet 11 3 11 3 ต่อไปก็เป็น eyelet แล้วก็ 11 นะคะ ตรงนี้ครูต่ายอยากจะเน้นการถักตรง eyelet ให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ 11 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น 3 แล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็น eyelet แล้วก็ 11 อันนี้ก็โซ่ 1 แล้วนะคะ ก็ skip 1 แล้วก็เริ่ม 11 นะคะ ก็ 1 พอครบ 11 ตรงนี้แล้วนะคะ เอาใหม่นะคะ อันนี้ eyelet มันเกิน ครูต่ายถึงว่ามันแปลกๆ พอครบ 11 แล้วเราก็จะต้องถัก eyelet แล้วเราก็ข้าม 1 เราก็ต้องมาถักตรงกับตัวนี้นะคะ เนี่ย ซึ่งมันจะเยื้องมาข้างหน้านิดหนึ่ง เราก็จะต้องถัก 3 double crochet อันนี้ก็เป็น the first double crochet the second เราก็ต้องถักไปลงไปใน eyelet ของแถวที่แล้ว ตรงนี้ต้องดูดีๆนิดนึง เพราะว่าครูต่ายถักผิดมาแล้ว แล้วก็ the third double crochet ก็จะอยู่ตรงนี้ พอจบบล็อกแล้วก็ eyelet ก็ chain one skip one แล้วก็ถัก double crochet อันนี้เป็นตอนจบแล้ว อันนี้ the end block ก็ต้องเป็น 7 มือครูต่ายจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันได้มันอากาศมันร้อนนะคะ มันไม่ลื่นเลยอะค่ะ มันจะติดติดขัดขัด อันนี้เราก็ 1 2 3 4 5 5 แล้วนะคะ ตรงปลายเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ หลักที่ 6 เนี่ยมันก็จะตรงกับ double crochet ส่วนหลักสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องถักไปบนโซ่ 2 ที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ ตรงนี้ต้องอย่าลืมเพราะว่ามันจะดูยากนิดนึง มันอาจจะพลาดได้ อันนี้เราก็จบ pattern ของแถวที่ 2 แล้วนะคะ เราก็ 1 2 3 4 5 6 7 มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเริ่มต้นด้วย 7 แล้วก็ 3 กับ 11 เนี่ย ก็ alternative สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาจบด้วย 7 ทีนี้แถว 3 นะคะ แถว 3 แถว 3 เนี่ยก็ begin with 5 double crochet แล้วก็ end with 5 the middle part อันนี้ง่ายเลยนะคะ เป็น 7 every block eyelet 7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  and end with 5 double crochet อันนี้ก็ให้เพื่อนๆแคปไว้ได้นะคะ เราก็มาเริ่มกันด้วยโซ่ 2 two chain and turn count as the first double crochet เนี่ยถ้าเราจับตรงๆนี้เราก็จะรู้ว่าช่องนี้มีเจ้าของละ เราก็ต้องถักช่องนี้ก็เป็นหลักที่ 2 อันนี้เราต้องการ 5 นะคะ บล็อกแรกของแถว 3 1 2 แล้วนะคะ 3 5 5 double crochet in the first block, then eyelet, chain 1, skip 1, then 7 double crochet in every block.
อันนี้หลักที่ 1 หลักที่ 2 ก็ลงไปตรงช่องของ eyelet ของแถวที่แล้ว หลักที่ 3 นะคะ ก็ลงมาตรงนี้ คือพื้นฐานแถวแรกๆเนี่ยมันเป็นฐานเราต้องเป๊ะๆนิดนึงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวแถวถัดไปเนี่ยมันก็จะลงตัวเอง นี้เราก็จะต้องถัก 7 double crochet in every block โดยที่มี eyelet คั่นนะคะ 7 then eyelet then 7 อีกตัวหนึ่ง eyelet อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปถักของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ อันนี้ 5 eyelet 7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  eyelet แถว 3 เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 5 eyelet 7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  eyelet แล้วก็มาจบด้วย 5 ต่อไปแถว 4 นะคะ